เดี๋ยวจะพามาดูงาน custom ครับ เละ บอร์ด นะครับ ดูด้านใต้บอร์ด อันนี้ patch bay ครับ อันนี้สาย Monster นะครับ สาย Monster หัว Monster นะครับ Passive ดี ไอ อันนี้เป็นภาค Output ตัวจ่ายไฟครับ ตัวจ่ายไฟ อันนี้เป็นตัวจ่ายไฟ สูงมาก ก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็ใต้บอร์ด นะครับ ใต้บอร์ดก็จะแบบนี้ Volume Tuner Delay. Delay.
อันนี้เป็นสายพ่วงเอฟเฟกต์นะครับ สายพ่วงเอฟเฟกต์นี่แต่ละเส้นน่าจะมี ยี่สิบ ปีนะผมว่า เป็นสายพ่วงเอฟเฟกต์ที่เสียงดีที่สุดเท่าที่เคยใช้มา ใช้มาหลายยี่ห้อแล้ว แต่อันเนี้ยมันอาจจะดูโบราณนะ แต่มันเสียงดีมากเลย ของอเมริกา อันนี้ของอเมริกา ไม่รู้ยี่ห้ออะไร อ่านไม่ออก อะไรเนี่ย อะไรสักอย่างเนี่ย เนี่ย เนี่ย ยี่ห้อนี้ โอ้ เสียงดีมาก อ่ะ เราทำไปเรื่อยๆ ปีหนึ่งจะเสร็จไหมเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาทำ